เปิดดวงลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้เทวีโชคต้องโฉลกรับทรัพย์มินะเมตตามหานิยม และจงมีเป้าหมายลงมือทำสำเร็จแน่นอน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับ มาดูดวงดาวมาฟังคำพยากรณ์ครับ ว่าก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเช่นไรอ่าลองบอกเป็นข่าวดีครับ เพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราได้เทวีโชค โอ้โห จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นี่ให้รู้ไว้เลยนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อจบคลิปเดือนธันวาไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านครับ นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเช่นไร ดีขนาดไหน รวยสุดๆใช่หรือเปล่า และจะรวยเดือนไหนบ้าง มีคำตอบนะครับ กดติดตามรับชมกันไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันนะครับ ทั้งห้าเรื่องนี้แบบละเอียดนะครับ ไปวางแผนชีวิตกันได้เลยนะครับ มาเริ่มที่การเงินและโชคลาภกันก่อนเลยครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ชาวพฤษภช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาต้องใช้คำว่าเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ เพราะช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงอ่ะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องบูต้องเหนื่อย และอยู่ในเรือนมรณะอีกนะครับ ก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องอดทนอ่าแต่ข่าวดีก็คือว่าถ้าเข้าวันพ่อไปแล้วนะครับ ก็คือ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราจะครองตำแหน่งเทวีโชคครับ เทวีโชคก็หมายถึงมีนะดี มีนะเมตตามหานิยม ยืนเฉยๆเขาก็รักอ่าเห็นไหมก็แปลว่าทำอะไรมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ หรือมีผู้หญิงเป็นกลไกเป็นสื่อกลางเป็นจิ๊กซอว์ให้เราประสบความสำเร็จเพราะนั้นดีลงานติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนนะครับ ผมมีเคสตัวอย่างเช่น อันนี้เคสจริงเลยนะ มีดวงแบบเนี้ยปรากฏว่าเทวีโชคใช่ไหมครับ เวลาไปซื้อของเวลาไปติดต่อธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเข้าช่องจะเป็นผู้หญิงครับ ลูกดวงผมบอกว่ามีจะได้ส่วนลดได้ของแถมได้นู่นได้นี่เห็นไหมเพราะนั้นจังหวะจรตอนเนี้ย สี่ห้าธันวาคมไปแล้วเนี่ยดิวเจรจากับผู้หญิงบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ เบเนฟิต ได้อะไรบางอย่างที่ดีๆตามมา เห็นไหมเพราะนั้นก็ลุยเลยแล้วก็จะได้เงินนี่ไงเห็นไหมก็จะมีเงินมีทองเข้ามาอีกด้วย และดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราไปอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญเป้าหมาย ถึงได้บอกไงว่าลงมือทำมีเป้าหมายก่อนตั้งเป้าเลยจะเอาเท่าไหร่กี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่ล้าน นะครับแล้วลงมือทำช่วงนี้จะประสบความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์เพราะเรามีนะเมตตาดีนี่ลุยเลยและที่ดีไปกว่านั้นดาวศุกร์เราครับ ห้าธันวาคมไปเล็งกับดาวอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา แสดงว่าเราเป็นดาวศุกร์เราต้องไงครับต้องปากหวานครับเห็นไหมเจรจาดีเจรจาน่ารัก อ่อนหวานเอาใจโอ้และเทวีโชคเนี่ยบอกเลยนะมันต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเห็นไหมก็ไปประยุกต์ใช้สิครับก็จะเกิดความสุขความสำเร็จและดาวศุกร์เจอดาวอังคารคู่มิตรแปลว่าจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ติดขัดอะไรผ่านได้หมด นี่บอกอย่างนี้เลยนะโอ้โหมั่นใจมาก และเป็นจังหวะเดือนเดียวด้วยที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้หมายจริงๆอยากให้อยู่นานๆเลยนะแต่อยู่แค่เดือนเดียวครับสามสิบธันวาย้ายออกไปแล้วครับแล้วย้ายไปเจอดาวเสาร์ด้วยนะโอ้โหมันจะหนังคนละม้วนแล้วนะศุกร์เจออังคารเนี่ยดีมากแต่ศุกร์เจอเสาร์นี่ไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรีบทำรีบลุยทำให้เสร็จก่อนปีใหม่ นะครับจะดีมากส่วนเรื่องเงินก็ดาวพุธดาวพุธช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่ก็เหมือนกันก็เดินถอยหลังวิปริต นะครับเงินก็จะยึกยึกยักยักมาบ้างไม่มามั่งดาวพฤหัสก็พักองศาอีกทั้งเดือนทับตัวเราอยู่เจอแน่นอนสภาวะแบบนี้ทำอะไรต้องมีแผนซ้อนแผนนะครับหรือบางครั้ง ต้องมีแผนสำรองหรือ ต้องพูดเยอะๆเพราะดาวพุธเป็นดาวการเงินยังไงต้องได้มาจากการคิดพูดอ่านเขียนเจรจาติดต่อสื่อสารแต่ไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียวมันต้องทำหลายครั้งหลายรอบถึงจะสำเร็จเห็นไหมก็ต้องทำแต่วันที่ห้าธันวาคมเหมือนกันเดินหน้าครับเห็นไหมก็ต้นเดือนเลยนะห้าธันวาดาวพุธการเงินเดินหน้าเล็งกับตัวเองอยู่ชาวพฤษภโอ้โหทีนี้แหละ ติดลมบนเลยร่ำรวยต้องโฉลกรับทรัพย์ของจริงเพราะนั้นการเงินเนี่ย จะดีจะขยับจะหาเงินแบบไหลมาเทมาเงินทองถาโถมเข้ามาจุกจุกช่ำๆเนี่ยห้าธันวาคมไปแล้วนะครับตรงนี้รีบทำรีบลุยไปเลยนะอันนี้ก็บอกล่วงหน้าได้เหมือนกันเพราะว่าต้องรีบลุยเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าเดือนมกราดาวพุธดาวการเงินก็จะย้ายไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมมันก็จะหนักก็จะเหนื่อยแต่ว่าจังหวะห้าธันวาไปแล้วดีมากก็ต้องขยันลุย ดาวการเงินอยู่ในเรือนปัตตานีแปลว่าได้จากคู่ ได้จากแฟนหรือได้จากลูกค้าอ่าลูกค้าเยอะเออก็โชคดีไปหรือหุ้นส่วนอ่าเห็นไหมก็ลุยทำไปเพราะฉะนั้นการเงินดูแล้วทางสะดวกสุขสดใส ไฉไรลุยได้เลย นะครับและอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ไปจนถึงวันที่สิบหกธันวาก็ต้องเน้นบริหารจัดการ manage ช่วงนี้จะ manage การเงินได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นใครทำดีทำถูกต้องไม่ได้คิดคดทรยศคดโกง ต่อผู้คนต่อบ้านเมืองเนี่ยจะไปได้สวยแต่ถ้าใครคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อตุกติกอันนั้นก็จะโดนเรียกหมายกันไปนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภโชคลาภก็ดาวพฤหัสบดีเห็นไหมก็เดินถอยหลังพักองศาแสดงว่าอาจจะไม่ค่อยถูกหรือมันถูกน้อยหรือยึกยึกยักยัก นะแต่ดาวการเงินยังเล็งอยู่ดาวตัวเองเป็นเทวีโชคอ่ะก็บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเกิดโชคจากตัวเราเป็นหลักตัวเราลงมือทำและประสบความสำเร็จนี่ก็ถือว่ามีโชคได้หรือเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราไปเสี่ยงโชคเลขอายุเลขวันเกิด เลขเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็จะนำมาซึ่งโชคลาภมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยที่ถ่ายเป็นดาวจรนะครับตรงนี้ อ่าการงานการเรียนกันบ้าง ก็ต้องบอกงี้ว่าการงานคือดาวราหูครับดาวราหูในช่วงธันวาก็โคจรเป็นปกติอยู่ในภพลาภะแต่ไอ้เจ้าเรือนลาภะนี่แหละเขาเดินถอยหลังวิปริตไงก็ได้รับอิทธิพลไปด้วยก็เลยงานก็มีสะดุดสะดุดบ้างติดขัดบ้าง ในบางประการแต่เชื่อไหมถ้าเราสวมหัวใจเพชรหัวใจสิงห์อ่ะหรือเรายังทำต่อเดินหน้าต่อและแน่นอนอ่ะบางทีก่อนห้าธันวามันไม่ค่อยขยับหรอกเพราะดาวตัวเองยังอยู่ในเรือนมรณะดาวพุธก็พักดาว พฤหัสก็พักเห็นไหมวิปริตอะแหละแต่ถ้าหลังห้าธันวาไปแล้วเห็นไหมดาวศุกร์เราอยู่ในเทวีโชคดาว พุธการเงินก็เดินหน้าอ่าอย่างเงี้ยการงานก็มีสิทธิ์จะแล่นฉิวเลยลมมันพัดมาเรือใบก็ติดลมเลยเพราะฉะนั้นการงานก็จะดีขึ้นหลังห้าธันวาครับลุยทำขยับขยาย ติดต่อพบปะนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวการงานเป็นดาวราหูครับอยากจะขยายความราหูคือดาวธาตุลมลมมันก็คือพัดไปพัดมาบางทีการทำงานของเรามันต้องอิงกระแส หรือมาแล้วก็ไปจบตัวนี้ไปทำโปรเจกต์นี้บางทีมันทำอะไรที่มันเป็น routine ไม่ได้ครับ routine ก็คือทำอะไรมันนิ่งๆประจำประจำอะไรเดิมๆซ้ำๆดวงเราไม่ค่อยเหมาะครับ อยากให้ไปทำอะไรที่มันแบบ จบ A ไปทำ B จบ B ไปทำ C E F อ่ะอ่าหรือโปรเจกต์คนนี้เสร็จไปทำคนนู้นต่อเป็นโปรเจกต์เนี่ยจะดีมากหรือเป็นเรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยีสื่อสารไลฟ์สดอ่าทำไปแล้วมีดาวเสาร์อีกใช่ไหมมาลอยอยู่ในเรือนการงานก็มีภาระหน้าที่ยังต้องรับผิดชอบแต่ดาวเสาร์มาดีไงมาจากเรือนสุภะอาจจะพูดกันง่ายๆนะดวงเราอ่ะหลังห้าธันวาคือดาวประจำตัวเราไปอยู่ในเรือนสุภะสุภะวิ่งไปกรรมะก็วิ่งไปงานงานก็วิ่งไปลาภะลาภะก็วิ่งมาหาตัวเราเอออย่างเงี้ยดีแล้วตัวเราก็วนไปสุภะใหม่แสดงว่าดูแล้ว วิ่งไปสามสี่ชิ่งอ่ะในเดือนพฤษภาแปลว่าชีวิตเราช่วงนี้มันจะต้องเหนื่อยหน่อยมันจะต้องต่อสู้มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียน นะสับไปสับมาอ่าก็ทำไปเลยเนี่ยเนี้ยจะดี หวังว่าคงเข้าใจนะครับที่สื่อความหมายเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรให้มันฟิกให้มันนิ่งต้องมีการอัปเดตต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยขยับขยายเคลื่อนที่อ่าไอ้อย่างเงี้ยรับรองไปได้ไกลเลยนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นการงานดูแล้วถ้าทำตามนี้ก็มีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จและลงมือทำด้วยตัวเองเป็นหลักก่อนเพราะดาวตัวเองโดดเด่นสุดและดาวศุกร์นะครับ ส่วนการเรียน ก็ดาวพฤหัสทับอยู่นะแต่ว่า มันก็พักองศาเพราะนั้นก็ ตั้งใจเรียนหน่อยอ่านหนังสือเยอะหน่อยอ่านเป็นสองเท่าสามเท่าหรือไปอ่านในเวลาที่เราไม่เคยอ่านอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้ นะ แล้วก็เข้าหาครูบาอาจารย์ด้วยก็จะเป็นการดี ความรักครับความรักดาวอังคารเลยครับดาวอังคารตอนนี้เดินมนอยู่ครับแล้วหลังแปดธันวาเดินพักองศา ใช่ไหมก็แปลว่าเออมันก็จะมีแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยแฟน เบื่อแฟนไม่มีอารมณ์ แฟนห่อเหี่ยวเนี่ยเออเราต้องให้กำลังใจเขาเพราะดาวศุกร์เรากำลังจะมาดีแต่ดาวแฟนมันยังอยู่ในจังหวะที่ลดลงแต่ก็ยังไงก็ตามเนี่ยดูทรงแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันได้เพราะดาวอังคารก็ไปเจอดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเพราะฉะนั้นถ้าเราปากหวานกับแฟนความรักก็ยังดูชุ่มชื่นได้นะครับก็คือประคับประคองไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครที่ ความรักไม่ค่อยดี นะครับพอพักองศาหลังแปดธันวาก็มีสิทธิ์จะเลิกลาหย่าร้างได้เหมือนกัน นะครับจบกันไปก็ได้อ่าก็แล้วแต่ดวงคนนะดวงไม่เท่ากันถ้าอยากรู้จริงๆจังๆก็ต้องแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวหกห้าแล้วจองมาครับจะได้ดูแบบละเอียดให้นะครับแต่อย่างไรก็ตามดาวพุธเห็นไหมยังไปอยู่ในเรือนแฟนคนรักก็แปลว่าต้องเจรจาติดต่อสื่อสารกันและกันต้องพูดจากันดีๆนะครับก็จะผ่านได้นะแต่ที่สำคัญดาวศุกร์เห็นไหมก็อยู่กับดาวอังคารดาวแฟน ความรักเราแค่เดือนเดียวด้วยเดือนหน้าดาวศุกร์ย้ายไปอีกเห็นไหมเพราะนั้นความรักมีอะไรรีบคุยรีบเคลียร์กันเลยแล้วยิ่งหลังห้าธันวาก็ได้อะนะครับจะดีมากหรือมันคือคนโสดจะไปเจอคู่จากการแนะนำของเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่าเห็นไหม ฝากไว้นะครับส่วน Family คือครอบครัวครับครอบครัวคือดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุพันธุ ยังเล็งลัคนาเราไปถึงวันที่สิบหกธันวาอ่ะอันนี้ดีจะเจรจาติดต่อพบปะพูดคุย ได้หมดแต่หลังฝากหน่อยครับสิบหกธันวาไปแล้วดาวอาทิตย์เข้าเรือนมรณะครับแต่ได้เทวีโชคแสดงว่าถ้าไปเปลี่ยนบรรยากาศพาครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องไปเที่ยวรับลมหนาว อ่าจะแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศจะดีจะเกิดเทวีโชคแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่บ้าน ก็จะมรณะก็แปลว่าจะป่วยแฟเอ่อจะพี่น้องพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยข้าวของในบ้านชำรุดเสียหายต้องเสียเงินต้องซ่อม รถอีกขับระวังไปเฉี่ยวไปชนด้วยนะครับหลังสิบหกธันวาไปแล้วแสดงว่าช่วงปีใหม่เขาดาวอย่าเมาเมาแล้วรับรองเจ็ดวันอันตรายมาถามหาเราแน่ก็คือเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมเพราะดาวมาอยู่ตรงนี้พอดีเพราะนั้นเราจะต้องระมัดระวังนะครับ นะฝากด้วยในเรื่องของครอบครัวอ่าดูเช็คบ้านเช็ครถให้ดีๆติดกล้องวงจรปิดนี่บอกทางแก้กันเสร็จสรรพหรือพูดจากันดีๆอย่าใช้อารมณ์ นะครับกับคนที่บ้านหรือต่างคนต่างอยู่ก็ได้ช่วงถ้าเบาๆไม่มีอะไรก็คือหลังสิบหกธันวาต่างคนต่างยุ่งมากเลยไม่ค่อยได้มี การสุงสิงกันปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันแค่นั้นเองก็ได้นะครับตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรื่องสุดท้ายครับสุขภาพและเลขนำโชค สุขภาพก็ดาวศุกร์เห็นไหมก่อน ก่อนห้าธันวาแหละระวังหน่อยมันจะ มีปัญหานั่นนี่นู่นอืม แต่หลังห้าธันวาไปแล้วโอเคเบตงเลยใช้ได้แต่ก็ฝากหน่อยหลังสิบหกธันวาอาทิตย์เข้าเรือนมรณะระวังเรื่องปวดตาสายตาตามีปัญหาไขมันหลอดเลือดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเออก็ฝากไว้ นะ อ่าส่วนดาวเกตย้ายเข้าเรือนปุตตะครับ วันที่สี่ธันวาอ่าบางทีการเสี่ยงโชคก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวากุมงกุมารอะไรแบบนี้นะครับหรือบางคนก็ได้ลูกแต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกมีบุตรต้องระมัดระวังดาวเกตอยู่ตั้งแต่ธันวามกราสองเดือนนี้นะทำอะไรต้องป้องกันอ่าก็ฝากไว้อย่างนี้ด้วยนะอ่าสุดท้ายครับเลขนำโชคหนึ่งห้าหกศูนย์สองครับขอให้ชาวพฤษภเฮงๆรวยๆสมหวังนะครับ